เรื่องมันเริ่มจากแกะน้อยที่ดันพ่นข้าวเปลือกออกมาจากปากได้ ชาวบ้านก็เอาข้าวที่ได้ไปหว่านในนา จากนั้นมาทุกครัวเรือนก็มีข้าวกินอิ่มหนำสำราญบอกลาชีวิตอดๆอยากๆไปเลย ตำนานเล่าว่านานโคตรๆมาแล้วมีเซียนห้าองค์นัดกันลงมาเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์ พวกเขาปลอมตัวเป็นนักแสดงเปิดหมวกเดินสายไปเรื่อย แต่อีกฟากหนึ่งของถนนตาแก่ขี้เซาคนหนึ่งกำลังนอนกรนครอกๆปล่อยให้หมาน้อยแสนซนฉวยโอกาสมาฉกอาหารของพวกเขาไปซะนั้น ตาแก่ได้ยินเสียงก็สะดุ้งตื่น รีบวิ่งแจ้เลยตามเจ้าหมา แต่ด้วยความรีบร้อนเกินเบอร์เลยวิ่งไปชนเปรี้ยงเข้ากับเหล่าเซียนที่ปลอมตัวอยู่เต็มๆ ตาแก่ตอนแรกโคตรหัวร้อนกำลังจะชี้หน้าด่ากราดแล้วเชียว แต่พอเงยหน้าขึ้นไปเห็นคนเยอะเท่านั้นแหละ จากสิงก็กลายเป็นหมาหงอยเลยจ้า เซียนก็บอกว่าเพิ่งมาถึงที่นี่หมาดๆ อยากจะขอเปิดการแสดงแลกข้าวสักมื้อ ใครจะคิดว่าตาแก่นั่นพอได้ฟังก็หัวเราะลั่น ทันใดนั้นก็มีตาแก่อีกคนเดินเข้ามา บอกว่าปีนี้ที่นี่น่ะเก็บเกี่ยวอะไรไม่ได้เลยแม้แต่เมล็ดเดียว ชาวบ้านไม่มีอะไรจะกินกันแล้ว คนที่พอจะหนีไปได้ก็ไปกันหมดเกลี้ยง แถวนี้มันหากินลำบากนะโยม เหล่าเซียนพอได้ฟังก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจสุดๆ เลยรีบควักเมล็ดพันธุ์วิเศษออกมาส่งให้ชาวบ้านทันที แต่ช็อตเด็ดคือชาวบ้านไม่เอา ไม่พอ ยังปาเมล็ดพันธุ์ของพวกเซียนทิ้งลงพื้นไปอีก เซียนผู้เฒ่าเลยถามว่า ทำไมทำนี้ล่ะพี่น้อง ชาวบ้านอดครวญก็เพราะพวกข้าปลูกเมล็ดพันธุ์แบบนี้แหละ ถึงไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรเลยแม้แต่เม็ดเดียวเนี่ย เซียนถึงกับงง อ้าว เป็นไปได้ยังไงกัน ตาแก่เล่าว่าเมื่อ 2 ปีก่อนโน้นมีหนุ่มนิรนามคนหนึ่ง เอาเมล็ดพันธุ์แบบนี้แหละมาจากทางเหนือแล้วเอามาแจกจ่าย พอเอาไปปลูกต้นกล้าก็โตวันโตคืนอย่างดีเลยนะ แต่มันดันไม่ออกรวงซะนั้น ไม่รับประทาน ผลสุดท้ายตอนนี้เลยต้องประทังชีวิตด้วยผลไม้ป่า อดๆอยากๆท้องถิวกันทั้งวันทั้งคืน พอฟังเรื่องราวทั้งหมดเหล่าเซียนก็ตัดสินใจเหาะกลับสวรรค์ทันที เอาเรื่องนี้ไปทูลฟ้ององค์เน็กเซียนฮ่องเต้เลยด่วน เน็กเซียนฮ่องเต้ตรัสว่าพวกท่านก็เป็นเซียนกันอยู่แล้วนี่ จะไปเดือดเนื้อร้อนใจช่วยเหลือพวกมนุษย์เดินดินทำไมกัน เซียนองค์หนึ่งทูลตอบอย่างอาจหาญ เทียนยังยอมเผาตัวเองเพื่อส่องสว่างในความมืดฉันใด ข้าพระองค์ก็เต็มใจอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ฉันนั้นพะยะค่ะ แต่ยังไม่ทันขาดคำพระโพธิสัตว์กวนอิมก็เสด็จมาถึงพอดีแป๊ะ เน็กเซียนฮ่องเต้ถึงกับต้องรีบร้อนออกไปต้อนรับ พระแม่กวนอิมเพียงแค่โบกพระหัตถ์เบาๆเท่านั้นแหละ พื้นดินก็พลันปรากฏแกะวิเศษห้าตัวผุดขึ้นมา พระแม่กวนอิมตรัสว่า แกะเทวดาฝูงนี้แหละจะนำเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังไปมอบให้มวลมนุษย์เอง เน็กเซียนฮ่องเต้ได้ฟังก็ปลาบปลื้มพระทัยยิ่งนัก และยังประทานอาภรณ์ชุดใหม่เอี่ยมให้เหล่าเซียนคนละชุดเป็นรางวัลอีกด้วย เหล่าเซียนเลยไม่รอช้าขี่แกะเทวดาเหาะลงไปยังโลกมนุษย์ทันใด ชั่วพริบตาเดียวพวกเขาก็มาถึงโลกมนุษย์ ชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นแห่กันมามุงดูใหญ่เลยทีเดียว และแล้วในตอนนั้นเอง แกะน้อยตัวหนึ่งก็เดินสง่าผ่าเผยออกมา แล้วมันก็พ่นเมล็ดพันธุ์กองเป็นภูเขาเหล่ากาออกมาจากป่า โอ้ my god ชาวบ้านเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบกรูเข้ามาเก็บเมล็ดพันธุ์กันยกใหญ่ แล้วก็รีบเอาเมล็ดพันธุ์ทองคำพวกนี้ไปหว่านในนาข้าวทันที หลายเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก นาข้าวที่พวกเขาลงแรงปลูกไว้ก็ให้ผลผลิตเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่ง ทุกบ้านมีข้าวสารกองเป็นภูเขาเก็บไว้กินได้ทั้งปี คราวนี้ล่ะไม่ต้องทนหิวโหยอดมื้อกินมื้ออีกต่อไปแล้วโว้ย และเพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณอันใหญ่หลวงของแกะเทวดาทั้งห้าตัวนั้น ชาวเมืองเลยพร้อมใจกันสร้างรูปปั้นของพวกมันไว้กลางเมืองเป็นอนุสรณ์ แล้วคุณล่ะดูออกหรือยังว่านี่คือเมืองอะไรเอ่ย